สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผม My Mesuan นะครับทุกคนมาโอเคโอ้ยทุกคนทุกคนวัวควายฝั่งนู้นคือแบบวิ่งเลยนะครับเห็นไหมครับทุกคนคือแบบวัวควาย วิ่งเลยนะครับผม มา โอเคทุกคนก็วันนี้คือแบบตอนนี้คือผมก็อยู่ชายแดนไทยพม่านะทุกคนซึ่งฝั่งนู้นคือฝั่งพม่านะครับผม โอเค โอเคนะครับทุกคนคือตอนนี้นะครับผมคือหลายๆคนก็แบบได้แบบถามกันเข้ามาแล้วก็คอมเมนต์กันเข้ามานะครับผมว่าแบบที่บ้านพี่หมู่บ้านพี่คือแบบได้แบบหลบหนีการสู้รบไม้อะไรต่างๆนะผมระหว่างแบบทหารพม่ากับทหารกะเหรี่ยงอะไรต่างๆนี่นู่นนั่นหรือว่าทหารอะไรเยอะแยะนะผมในฝั่งพม่านะทุกคนโอเคแล้วก็คือแบบผมเป็นอะไรยังไงบ้างแล้วก็พี่แบบเตรียมตัวต้องหนีไม้อะไรนี่นู่นนั่นนะโอเคซึ่งวันนี้ผมก็จะแบบมาบอกมาอะไรเคลียร์ทุกคนวันนี้ให้หมดหมดนะครับผมโอเค ตอนนี้คือแบบผมก็ได้แบบเดินทางสักพักแล้วนะเดี๋ยวขอกินอะไรกันก่อนครับผมโอเคทุกคน คือ ดีได้แบบผมแบบได้เตรียมอาหารน้ำอะไรต่างๆมานะครับผม โอเค เดี๋ยวจะขอกินอะไรก่อนเฮ้ยมานี่มานี่ มานี่เร็ว
เฮ้ยเปล่าวะ
เฮ้ยเด้อ ขอกินอะไรก่อนครับผมขนาดเด็กยังต้องวิ่งนะครับทุกคน มาเดี๋ยวเรากินอะไรเพื่อแบบมาบอกมาอะไรให้ทุกคนแบบ เข้าใจในคลิปนี้เลยนะครับผม โอเคทุกคนคือสิ่งที่ผมกินก็กินเพื่ออยู่นะครับผม โอเคทุกคนก็ที่ผมกินอาหารเพิ่มเพิ่มพลังครับผมคือเดี๋ยวเราแบบจะต้องเดินทางต่อนะเพราะว่า ตอนนี้คือคือบ้านผมคือเขาอยู่ชายแดนกันเลยนะทุกคน หลายๆคนก็แบบน่าจะเห็นเห็นข่าวอะไรกันเยอะนะครับผมขอบคุณทุกคนที่แบบเป็นห่วงเป็นกำลังใจให้ให้กำลังใจนะครับผม อ่ะ โอเคทุกคนก็เรามาเข้าเรื่องกันเลยนะครับผมก็เอาง่ายๆคือตอนนี้คือแบบผมอยู่ชายแดนนะผมคือผมอยากจะแบบมาบอกแล้วก็มาตอบแบบทุกๆคนที่แบบสงสัยแล้วก็เออถามอะไรแล้วก็เป็นห่วงเป็นใยอะไรกันต่างๆนะผมว่าแบบเออพี่กบบ้างเออน้องกบเอออยู่แถวชายแดนเออเป็นยังไงบ้างได้ยินเสียงปืนเสียงอะไรต่างๆไว้นะครับ เสียงปืนปืนนะไม่ใช่ปึงโอเคทุกคนนั่นแหละซึ่งแบบโอเคคือถามว่าผมอยู่ชายแดนผมแบบเคยได้ยินแบบเสียงปืนเสียงแบบการสู้รบไหมคือแบบคือเราอยู่ชายแดนคือแบบเราจะบอกว่าเราไม่ได้ยินคือแบบโอกาสที่คนที่แบบจะบอกว่าไม่ได้ยินนะแบบถ้าอยู่ชายแดนใกล้ๆเหมือนผมอะไรอย่างเงี้ยนะคือแบบไม่รู้ครับผมคืออาจจะหูไม่ได้ยินก็ได้นะครับผมแต่คืออย่างชายแดนคือเราอยู่นะครับผมคือถ้าเกิดมีการต่อสู้หรือว่าอะไรต่างๆนะผมคือมันได้ยินมาถึงเราแน่นอนอยู่แล้วครับผมนะซึ่งแบบตรงที่ผมอยู่นะทุกคนมันมันเป็นเพียงแค่แม่น้ำเมยกั้นนะผมนี่เห็นไหมครับผมฝั่งนั้นก็คือฝั่งพม่ารัฐกะเหรี่ยงนะผมแต่เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปดูจุดที่แบบคือส่วนมากคนจะอยู่อาศัยแล้วก็ใช้ชีวิตนะผมส่วนมากทหารฝั่งรัฐกะเหรี่ยงก็อยู่ฝั่งรัฐกะเหรี่ยงทหารไทยก็อยู่ฝั่งไทยนะผมซึ่งเราอยู่คือหลายๆคนแบบถามว่ากลัวไหมผลกระทบอะไรไหมคือไม่รู้นะคือเราอาจจะรู้สึกไม่ไม่ได้กลัวอะไรนะเพราะว่าคือเราอยู่ในฝั่งประเทศไทยคือค่อนข้างที่จะแบบมีความปลอดภัยในระดับหนึ่งนะเพราะว่าก็มีทั้งทหารตำรวจอะไรอยู่แล้วนะครับผมสำหรับหมู่บ้านที่ผมอยู่นะซึ่งแบบหลายๆหมู่บ้านก็น่าจะมีแบบนี้หมดนะทุกคนสำหรับแบบหมู่บ้านชายแดนนะครับผมโอเคเดี๋ยวผมขอมาตอบคำถามนะครับผมนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปดูนะครับผมว่าแบบเออเวลาเขาหนีคือเขาจะหนีมาทางไหนอะไรยังไงนี่นู่นนั่นนะครับผมช่วยเหลืออะไรยังไงนะครับผมโอเคอย่างคำถามนี้นะเจอผลกระทบจากสมสงครามบ้างไหมก็เอาง่ายนะครับผมอย่างที่ผมอยู่หรือว่าส่วนตัวผมอะไรคือก็แบบไม่ได้กระทบอะไรนะผมหรือว่าหมู่บ้านที่ผมอยู่คือมันก็ ยังไม่ได้กระทบอะไรนะครับผมเพราะว่าตรงหมู่บ้านที่ผมอยู่คือยังไม่มีการสู้รบอะไรกันนะครับผมซึ่งจุดที่น่าจะมีผลกระทบเลยน่าจะเป็นจุดแบบแถวอำเภอแม่สอดแถวพบราอะไรต่างๆซึ่งแบบอยู่แบบด้านล่างนะผมโอเคซึ่งตรงที่ผมอยู่คือแบบการข้ามน้ำหรือว่าอะไรค่อนข้างที่จะยากนะผมเพราะว่าน้ำค่อนข้างที่จะลึกนะทุกคนก่อนที่แบบผมจะแบบไปอ่านไปตอบคอมเมนต์ต่อไปนะทุกคนคืออันนี้นะครับผมหมู่บ้านที่ผมอยู่ก็จะประมาณนี้นะผมนี่ก็จะ ค่อนข้างที่จะแบบมีบ้านมีอะไรต่างๆประมาณนี้นะนี่เลยนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆไปดูจุดอื่นๆนะครับผมนั่นแหละเดี๋ยวแล้วก็ตอบคอมเมนต์ต่อไปด้วยนะผมที่แบบถามกันมาแล้วก็แบบเป็นห่วงอะไรกันต่างๆนะโอเคเดี๋ยวเราแบบพาเพื่อนๆไปที่อื่นต่อดีกว่าครับผมนี่บ้านคนก็จะประมาณนี้ครับผมที่หมู่บ้าน โอเคนะครับทุกคนก็ตอนนี้นะผมผมก็ได้พาเพื่อนๆแบบลองมาดูนะครับผมนี่อันนี้นี่ผมไม่แน่ใจว่าเขาเรียกว่าอะไรนะผมน่าจะเรียกว่า barrier หรือเปล่านะผมนี่นะอันนี้ก็น่าจะเป็นแบบ ที่กั้นปุ๋ยอะไรกระสอบอะไรต่างๆนะผมนี่อันนี้คือฝั่งรัฐกะเหรี่ยงนะผมแล้วก็ฝั่งนี้ก็คือฝั่งไทยนะทุกคนซึ่งตรงที่ผมอยู่คือมันก็ไม่ได้มีอะไรนะคือสถานการณ์อะไรปกตินะครับผมนั่นแหละครับผมก็หลายๆคนถามมาว่าเออสถานการณ์ที่บ้านเป็นยังไงบ้างนี่นู่นนั่นคือสำหรับแบบคนไทยหรือว่าแบบคนที่อยู่ในฝั่งไทยนะผมค่อนข้างที่จะแบบคือไม่รู้นะผมคิดว่าถ้าเกิดแบบไม่มีลูกกระสุนปืนหรือว่าอะไรต่างๆแบบมาตกมันก็ไม่ไม่น่าจะมีอะไรให้แบบกังวลหรือว่าอะไรต่างๆนะผมสำหรับคนที่อยู่ใกล้แบบแถบที่เขาสู้รบกันนะครับผมก็นั่นแหละนะผมหลายๆคนที่ถามมาก็จะประมาณนั้นนะนี่เดี๋ยวผมขออ่านคอมเมนต์นี้นะผมดูแลตัวเองด้วยนะพี่กบเห็นชายแดนไทยพม่าที่แม่น้ำเมยยิงกันครับดูแลตัวเองด้วยโอเคก็ ดูแลตัวเองอยู่แล้วครับผมแล้วก็ตรงที่เราอยู่มันไม่ค่อยมีอะไรนะผมคือค่อนข้างที่จะปกตินะจุดที่ผมอยู่หรือว่าหมู่บ้านที่ผมอยู่นะทุกคนมาแล้วก็เดี๋ยวผมจะมาอ่านแล้วก็ตอบอีกหนึ่งคอมเมนต์ให้ทุกคนเลยนะครับผมผมได้ยินข่าวว่าทางแถวบ้านพี่เขายิงกันใช่ไหมครับหรือยังไงทำคลิปให้ดูหน่อยครับทางพม่าครับโอเคตอนนี้ผมก็อยู่ในฝั่งไทยเนี่ยแหละนะครับทุกคนซึ่งตอนนี้นะผมคือ ปกติครับผมคือถามว่าแถวบ้านผมคือเขาสู้รบกันไหมคือไม่ใช่จุดที่หมู่บ้านผมอะไรต่างๆนะเขาสู้รบกันแบบนี่นะแม่น้ำเมยมีอย่างนี้นะข้างล่างแม่น้ำเมยกับด้านบนแม่น้ำเมยนะครับผมนั่นแหละโอเคนะทุกคนก็คือสำหรับหลายๆคนอยากถามว่าเอออยากให้พี่กบแบบไปช่วยคนที่หนีมาแบบเอาอาหารหรือว่าอะไรต่างๆแบบไปแจกนะผมก็เดี๋ยวไว้ถ้ามีโอกาสนะผมผมก็อยากแบบเอาของอะไรเล็กๆน้อยๆแบบไปช่วยคนที่แบบเออเขาหนีมาอะไรต่างๆนะผมนั่นแหละเพราะว่าเราก็สงสารเขานะผมคือเขาต้องแบบห่างบ้านห่างเมืองอะไรอย่างเงี้ยนะทุกคนก็ประมาณนี้แหละนะครับทุกคนโอเคก็พาเพื่อนๆแบบหลายๆคนมาดูคร่าวๆอะไรกันอย่างเงี้ยนะผมโอเค โอ้โหกระสอบทรายพวกนี้นี่เหมือนของทหารเลยนะทุกคนโอเคผมก็ไม่รู้จะพูดจะบอกอะไรเยอะแยะนะผมดูฝั่งนั้นนะครับผมฝั่งนั้นค่อนข้างที่จะแบบเจดีย์เยอะนะครับทุกคนนี่โอเค ก็ตามที่บอกคุยกันนะครับทุกคนก็ไม่ได้มีอะไรเยอะแยะมากมายครับผมโอเคก็ประมาณนี้แหละครับผมไลค์แชร์ด้วยแล้วก็ขอเป็นกำลังใจกับแบบเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับผมที่แบบต้องหนีหรือว่าอะไรต่างๆกันนะครับผมก็เดี๋ยวมีโอกาสผมก็อยากจะแบบไปช่วยแจกของบริจาคอะไรต่างๆเหมือนกันนะครับผมโอเคก็ประมาณนี้แหละครับผมสำหรับใครที่ถามกันมานะครับผมโอเคครับผมไปครับ